โห เมื่อธีภพหันไปมองเรนที่พบกับเด็กน้อยยืนก้มหน้ามุ่ย และเมื่อหันกลับมาสำรวจภายในห้องอีกตาคมก็ไปสะดุ้งกับกำแพงฝั่งหนึ่งที่มีแผ่นกระดานติดอยู่บนแผ่นกระดานเต็มไปด้วยกระดาษและรูปภาพแปะเต็มไปหมด อีกทั้งยังมีด้ายแดงลากไปลากมาทั่วทั้งแผ่น ธีภพไล่อ่านกระดาษทีละแผ่น ไล่มองดูรูปทีละใบ รอยยิ้มกว้างที่ไม่ปรากฏมานานกลับปรากฏขึ้นบนใบหน้าคม เรนชอบฉันมากขนาดไหนกันนะ รักนะ คำคำหนึ่งบนแผ่นกระดาษเรียกสายตาของธีภพได้เป็นอย่างดี เรนเขียนคำนี้มีอยู่เต็มทั่วทั้งกระดาน เป็นคำที่ร่างสูงไม่เคยคิดถึงมันเลยตั้งแต่แรก ธีภพยืนจ้องมองอยู่นานกว่าจุดอื่นแล้วจึงได้เลื่อนสายตาไปต่อ นี่คือ ปฏิกิริยาของเรนที่แสดงออกมาทำให้ธีภพรู้สึกว่าตนเองอาจจะต้องกลับไปคิดถึงคำคำนั้นขึ้นมาอีกรอบ แม่รักพ่อไหมนะ ความคิดผุดขึ้นมาในหัวของธีภพขณะเดินเข้าหาเรนที่ยืนก้มหน้าชิดคออยู่หน้าประตู น่ารักจัง มือใหญ่ช้อนคางมนขึ้น น่ารัก ไม่โกรธเหรอครับ คำถามที่เรนเลือกถามกับร่างสูงธีภพรู้สึกอยากจะแกล้งคนตรงหน้าขึ้นมาจึงไม่ตอบรับใดๆ อีกทั้งยังแกล้งทำหน้านิ่งมองปฏิกิริยาที่ร่างเล็กแสดงออกมาทำให้ธีภพแทบจะอยากฟัดคนตรงหน้า อะ อะ พี่ไม่แกล้งแล้วก็ได้ครับ ไม่โกรธหรอกครับ หลังจบประโยคคิ้วเล็กๆของเรนก็ขมวดเป็นปมธีภพที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่อยากให้คนตรงหน้าทำหน้าเครียดแบบนั้นจึงยกมือใหญ่ไปลูบหัวคิ้วที่ขมวดเป็นปมนั้น สีหน้านั้นไม่เข้ากับใบหน้าที่น่ารักนั้นเลยสักนิด ทั้งสองมีสถานะราวกับหายตัวไปจากโลกมานานหลายสัปดาห์ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของธีภพไม่หายคือคำที่เรนเขียนติดเต็มกระดานนั้น รัก ความรู้สึกที่ไม่สามารถประมวลได้ของธีภพที่ร่างสูงก็ไม่แน่ใจว่านั่นใช่รักหรือเปล่า กลางดึกขณะที่เรนหลับไปแล้วหลังเสร็จกิจกรรมอันหนักหน่วงที่ทั้งสองปฏิบัติกันไม่เว้นวัน ร่างสูงหยิบเอาโทรศัพท์ที่แอบซ่อนมาไว้เปิดอีกครั้งแล้วเดินออกไปจากห้องสีขาวที่ตอนนี้ไม่มีการปิดประตูล็อกรหัสอีกต่อไป ขายาวเดินเข้าห้องมอนิเตอร์ที่ระบบทั้งหมดยังคงถูกเปิดใช้ ร่างสูงเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าแผ่นกระดาษ รัก มือใหญ่กดเบอร์ที่จำได้ขึ้นใจแล้วกดโทรออก รอไม่นานปลายสายก็มีเสียงรับ ปลายสายเป็นเสียงห้าวของหญิงวัยกลางคน ธีภพแทบจะถามออกไปทันที ที่คนปลายสายรับ แม่รักพ่อไหม รัก ถามอะไร แผนการของแกมันสำเร็จแล้วไม่ใช่เหรอ น้ำเสียงของผู้เป็นแม่พูดด้วยความนิ่งเรียบ ราวกับรับรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว ผมได้ครอบครองเขาแล้ว แม่รักพ่อไหม ถามทำไม แม่รักพ่อไหม คำถามที่ถูกถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเมธินีผู้เป็นแม่ต้องยอมตอบคำถาม จะว่ารักก็รัก เพราะรักเลยอยากครอบครอง เพราะรักเลยต้องการ ธีภพยืนพิงกำแพงคิดตามคำพูดของผู้เป็นแม่ เมื่อเห็นว่าลูกไม่ได้พูดอะไรเมธินีจึงเอ่ยต่อ ที่ฉันเคยบอกว่าของที่อยากได้ต้องทำให้มันเป็นของตัวเองให้ได้น่ะ กับของน่ะใช่แต่กับคนมันต่างกัน กับคนน่ะมันมีสิ่งที่แตกต่างอยู่ เพราะคนต้องใช้ความรู้สึกอื่นมากกว่าความต้องการ ถามตัวเองดูถ้ามันมีมากกว่าความต้องการ ความอยากได้ มันอาจจะเป็นความรักแล้วก็ได้ มีของที่รักแล้วการรักษาต้องทำให้ได้ด้วยล่ะ ผู้เป็นแม่พูดด้วยน้ำเสียงที่เจือไปด้วยความขบขันในตัวลูกชาย เมื่อได้รับคำตอบที่ต้องการจะถามแล้วธีภพจึงกดวางสายไป ร่างสูงเดินกลับเข้าภายในห้องสีขาวอีกครั้ง ร่างสูงมายืนตรงปลายเตียงใหญ่ที่มีร่างเล็กนอนหลับสนิทอยู่ ธีภพยืนจ้องเรนอยู่นาน จนเมื่อเห็นว่าร่างเล็กเริ่มขยับตัว ร่างสูงเดินไปเก็บโทรศัพท์แล้วก็ก้มตัวนอนข้างๆร่างเล็ก ดึงเรนเข้ามาในอ้อมกอดแล้วก็หลับไป รัก รัก เรนเป็นของฉัน เป็นคนที่ฉันรัก การใช้ชีวิตของทั้งคู่ราบรื่นมาตลอด ธีภพที่ดูเหมือนจะรับรู้ความรู้สึกของตนเองแล้วก็ยิ่งอยากดูแลร่างบางดียิ่งขึ้น แทบจะไม่ให้เรนคลาดสายตา ร่างบางอยากได้อะไรหรือต้องการอะไรก็เพียงอยากแค่บอกที่เหลือธีภพจัดการให้หมด แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังนอนกอดกันดูทีวีอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ของเรนดังขึ้น เมื่อรับสายเสียงโหวกเหวกโวยวายของหญิงวัยกลางคนก็ดังขึ้นมาทันที อีก2 วันพ่อแกให้แกไปร่วมงานบริษัท ผมไม่ไป เอ๊ะ ไอ้เด็กนี่ ฉันสั่งให้แกไปแกก็ต้องไป งานนี้นะเป็นงานใหญ่ ถ้าแกไม่ไปแล้วฉันกับลูกก็จะไม่ได้ไปน่ะสิ คิดบ้างสิ ถ้าผมทำตามที่คุณบอกแล้วจะเลิกยุ่งกับผมใช่ไหม ว่าฉันอยากยุ่งกับแกนักหรือไง กะอีแค่เด็กเหลือขอคนนึง ได้ครับ ผมจะไป 2 วันถัดมาเรนยังคงให้ธีภพอยู่บ้าน แล้วบอกร่างสูงตนจะไปไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ธีภพก็ตอบรับโดยการบอกว่าจะรอเรนกลับมา เรนก็ไม่ได้คิดระแวงอะไร เพราะทั้งสองก็อยู่ด้วยกันมาหลายอาทิตย์แล้ว หากธีภพคิดจะหนีคงหนีไปนานแล้ว เรนขับรถออกมาจากบ้านมุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดงาน โดยใส่เสื้อเพียงเสื้อเชิ้ตกางเกง สแล็ค ธีภพเป็นคนเลือกให้ เพราะหากให้เรนเลือกคงจะเป็นชุดที่ไม่เข้ากัน เมื่อมาถึงงาน เรนก็จอดรถแล้วก็เดินไปทางเข้าตามปกติ งานระดับต้องมีบัตรเชิญถึงจะสามารถเข้าร่วมงานได้ แต่โชคดีของเรนที่รัมภาเดินมาผ่านพอดี หญิงวัยกลางคนทำทีดีใจที่ได้เจอกับลูกเลี้ยงอย่างเรน ทำราวกับรักนักหนาเพื่อให้คนภายนอกเห็น เรนที่ชินแล้วกับการทำเพียงยืนนิ่งๆไม่ตอบโต้อะไร เมื่อเข้ามาในงานแล้วรัมภาก็ผลักตัวออกจากเรนทันที นำไปทางที่ชินกรผู้เป็นพ่อของเรนอยู่ ริวยืนอยู่ เมื่อเจอหน้าคน เรนก็เกิดอาการอึดอัดเล็กน้อยเพราะไม่ได้เจอผู้เป็นพ่อมานานแล้ว เรน ชินกรเอ่ยทักทายลูกชายแท้ๆ พ่อ ด้วยความไม่สนิทเรนก็ตอบแบบเสียงนิ่งๆ แสดงถึงความห่างเหินของทั้งคู่ ผิดกับริวที่มักจะเข้าหาชินกรบ่อยกว่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ